วิดีโอแล้วนะเนี่ย
<laughs>
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอ
มื้อเที่ยงนะ
ฮะ
ที่บางสีเมือง
<laughs>
นะ
เหรอ
อืม
มื้อเที่ยง
อืม
ที่บางสีเมือง
บางสีเมือง
นาคายป่ะ เอาไหมนา
โอ้ยแค่นี้ก็เหลือล้นเหลือแล้ว
มื้อเที่ยง
แล้วผอมไปผอมไปอีกนะผอมลงไปอีก
สวัสดีค่ะ
เออเอาของดี
สะโพกเหลือ 28 แล้วนะ
อามวยอามวยนั่งไหนอะอามวยอะ
ดีแล้วล่ะ เออ ไม่เป็นไรหรอก
ก็อยากให้ผอม
เออ
เพราะว่าเข่ามันจะได้ไม่เป็น
ผอมผอมให้กินข้าว
นั่ง
อะไร
กินปลาได้
ตรงนี้เออชูสองนิ้วหรือสามนิ้วสองนิ้ว
โอ้ย กินเก่งจะตาย
สองนิ้วพอ
เรากินเก่งนะเราอยู่บ้านนะเรากิน
วันนี้อร่อยบุฟเฟ่
อืมอืม
บุฟเฟ่ที่วัดเฉลิมพระเกียรติเหรอ
<laughs>
อ้าว
หลังบ้านเพิ่งจะทำรกหน่อย
ไม่เป็นไร บ้านเรา
กำลังทำกำลังทำ
บ้านเรา
กำลังรื้อปลวก
นั่น
แสนสุขใจ
<laughs> กำลังรื้อปลวกอยู่
นั่นนั่นโทรไปไหนนะ
ไม่ถ่ายวิดีโอ
อ๋อ
ลองเห็นหันหน้าชัด
<laughs>
อืม
ๆฮะ หันหน้าชัดๆได้
อืม
อืม
ฟ้าดินคงบันดาลว่าสันในหลังมาฉลมมา
<laughs>
เพลง เพลงอะไรต่อ
อ้าวขวดเตะ
อ้าวดนตรี
ขวดใส่ขวด
ดนตรีบรรเลง
ดนตรีตีเป่าบรรเลง12 บาทเอ้ยร้อยละ12 13
อ้าวถ่ายวิดีโอต่อ
ที่บ้านมี
อืม
มี เรากินคนเดียวนะอะไรอะไรมันซื้อมาก็เหลือ
อืม
บางทีออกมาข้างนอกแล้วไปซื้อกินอย่างเงี้ย
อืม
ฟ้าดินคงบันดาลว่าสันให้หลังมา ฉลม
<laughs>
เนี่ยเพลงสมยศทัศนพันธ์รุ่นแรกๆ
สมยศสมยศเหรอ
เอาไป
เออนาชอบหนังหนังกรอบอร่อยนะ
หาฟังยากไม่ได้ฟังมาตั้งโอ้โหนานเลย
หนังอร่อยแต่เราไม่กิน
ไม่กินเนี่ย
อืม
อืม
กินได้เนี่ยกินได้หมด
พอ